โอ้ ช่างโต๊ดครับผมได้หนูยักโต ป้าดโทรศัพท์อยู่ไหน
นั่นพอในผลไม่ได้ตะลูกมันแลนเนาะ
เฮ้ยหลุดใหญ่ปะนี่วะ
นี่นั่นหนูใหญ่ มันกัดกันเนี่ยมันกัดกันเนี่ย
เฮ้ย
มันกัดกันวะเอาเข้าไกลกันมือมันกัดกัน
บ้านใต้พ่อโตนะ
มันก็มันบ่วงมันรุดไปเบิดไปของงาน
บ่
ก็เจียบมันด้วยต้นใต้นั่น พอไปลงไปอยู่ใน ในหนามมันมันดึงบ่วงไป
เอาผู้ใดมานอนนะครับช่างโต๊ด
เฮ้
เอาผู้ใดมานอนนำ
เฮ้ครับเอา
นั่นไหมให้ติดไหม
โอ้เด็กน้อย
บ่เฮ้ยเด็กหน่อย
นอนเขานอนเขาซะ
เออ
นอนเออมันหยอกกันมันหยอกกัน
หัวหน้าโฟร์แมนครับผมใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะ
อืม
ปลาเต็มสายยังนี่ไอ้ยาปลาใต้มาโตตัวนี้
เกือบแล้วเกือบ บ่ ก็ถือมามันคือสิตาย
แสดงว่าลูกมันแสดงว่าเรือไรดีนี่
เหลือหลายมันอันเสียวอยู่
ใส่เอาอีกดีวะมื้อแลง บ่เอาเลี้ยงไว้จาน
โอ้ยไปเลี้ยงยังแต่หนู เสียไปจากกันเลี้ยงยัง ตายตัวหนึ่ง
บ่
อย่างอยู่สาวเสียมันเมาคืนอยู่อะคาเนี้ยเงินมันใส่กูคืนเนี่ย ก็จมมา
<laughs> จักพัน
สองแล้ว
สองพันนะ
เอ้ย
หนูสามโต
หนูหก
หกโต <laughs>
อืม ลองขอบตอนแรกก็เสียหายพันหนึ่งแหละ
เจ้าเป็นบาปไปน้ำมันเนาะเห็นบอกข่อยเว้ยเหลี่ยง
ไม่ยิ่งเขาว่า กระเทือนก็ให้เขาไปเรื่อยๆว่าอย่าเพิ่มให้อย่าเพิ่มให้
ให้อันนี้ดิมันมันคือว่าให้ยืมเหลี่ยงก่อน
ถ้าคนว่า
แกมันก็ดอกหน่วยบ่จาน
ฮะ
แกมันก็ดอกหน่วยบ่
มันก็ออกอยู่พี่นี่มันท่านเห็นออกมันสู้มันโดนผมบ้างบ่
ปลาเต็มสาแล้วบ้างเนาะ
เฮ้ยหัวอาหารเนี่ยกินว่าบาดบุญ
ให้เอามาให้ไม่เบิ่ง
มันเบิดแล้วหัวอาหารเบิดแล้ว
ปลาโถปลาเขาเต็มสาเลยพี่น้อง
ป้าอีป้าครับทีมนำเนี่ย ป้ากับทีมเก่าให้มันยังเหลือเนาะ
โอ้ชีวิตแบบพอเพียงนี่มาตรฐานครับพี่น้องชีวิตสมัยทุกมื้อนะครับพี่น้องเนาะบ่ต้อง วุ่นวายกับโลกภายนอกเลย ขนาดเราเป็นหัวหน้าช่างเราบ่ได้เฮ็ดบ้านหลังใหญ่เด้หลังพอดีครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ความสุขในแบบที่เราทำ โอ้บักพร้าวออกด้วยแล้วตัวนี้จาน
แล้ว
ออกปีปีนี้บ่
กำลังออกปีนี้
จักปีแล้วนี่ปลูกจักปี
สี่ สามสี่ปีนี่แหละ เมียนบนาซีเมียนอยู่นะจำบ่ผิด
โอ้เขานี่ก็สอดมาแล้วติเนาะ
จอดรถ
ให้ให้งานไหนลมงานนี้นะลม
ฮะ
งานน้อง
หนาวผมมันลมเบิดแหละ
ฮูงานสะลม
คือเลยอะ
<laughs>
ของมันหนาหดเขามันถอท่านเนี่ยใส่ปุ๋ยหลอบสองแล้วก็จ้างเลยนะ
จังเลยเนาะ คือบ่ดังไฟจีหนูเหรอ
แต่ทีมันคือหน้าเป็นออกเอา ไปให้ผู้เฒ่า สิไปเอาบักหอยไปให้ผู้เฒ่าบ่ให้ปิด
หอยใหญ่บ่
อันตัวนี้มันน้อยๆนี่ตัวใหญ่
อืม ปลาปลาเข็งปลาคอมันเข้านี่จาน
แล้วปลาเข็ง
โอ้
กับปลาดุก
ปลาดุกหลายวะ
มี มีหลายเติบ
ปลาดุกข่อยหายหมดแล้ว
นะ มันออก
มันออกหมด
เอ้อ บ่ว่าแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ามาคืนถ้าแม่น้ำมันยังไหลเข้าสระอยู่นะถ้าน้ำผ่านสระ ตัวนี้ปลาทับทิมเพิ่นมีอยู่สี่ตัวมันลอยอยู่เพิ่นนึกว่าแต่ปลาใน
ใคร
อยู่ในนี่วะ สีแดงจึ่งคืงเลยว่าแล่นคู่กันเวลาให้อาหารมัน
ตัวใหญ่บ่
หึ รุ่นซ้ำนี่แหละจ้ะห้านิ้วกลางๆ ถ้าน้ำมันใสมันสิแลเลี้ยวเห็นเลยเด้อ นี่ฝนตกน้ำมัน
โอ้ปลาคอปลาคอเข้าหลายแล้วพี่น้อง โอ้
มันบ่
เข้าท่าเนาะ มีสาติดห้วยแล้วมีน้ำผ่านพอดีโอ้จังเลยจานวางแผนได้ถูกต้องเนาะ เออ คนนี่อ่านเกมมันเติบติเนาะ จังได๋กูก็ต้องขุดสาบัดนี้วะ
อืม
เฮ้ยยะ
แต่เบิ่งน้ำมันสิขุ่นเวลาน้ำมันลงมันสิขุ่นข้างใต้มันเป็นดิน
หืมถ้าน้ำมันผ่านมันบ่ขุ่นดอก ปีที่แล้วมันอันนี้ซื่อดอก ขุดใหม่ซื่อดอก
น้ำ ขุดใหม่นะ
ตอนนี้น้ำผ่านแล้วใสเตลิดเตเลยแล้วนี่
นี่ก็ว่าสิเอาท่อใส่มาจากนั้น ใส่มาลงนี่แหละเอาท่อ พี วี ซี ลงนี่ตัวดันดินตัวนี้ก็สิดันไปใส่หม้องนั้นมันเบิด
อืม
เขามาดันอันนี้ให้ ถ้ามีตัวก็สิเอาออกเฮ็ดคูน้อยๆเอาท่านั้น
เดี๋ยวสิขุด ท่อให้มันผ่านทั้งสองสาเลยปีนี้
ใส่ท่อ พี วี ซี ก็ได้ใส่แต่น้ำมันผ่านมันขึ้นนี่แหละแล้วปลาบ่ต้องย้านมันขึ้นเด้ข่อยใส่ท่อ พี วี ซี นี่สองท่อนนั่น
ให้
นั่นให้มันออกไปทางพุ่นข่อยบ่เปิดออกไฟซื่อนี่ ข่อยมันเข้ามาทางนี้ให้ปลามันมาด่าหม้องนั้นแหละมันแล่นเข้ามาในน้ำ
อืม ทำนี่ก็สุดยอดแล้วจ้าเนาะ
กินเบิดปีแล้วบัดนี้
กล้วยน้ำว้าบ่ให้กินน้ำไปเด้อ
อิหยัง
ให้กินน้ำไปเด้อ
เออบ่ยากแล้ว
ป้าไหม
บ่อึดแต่ปลากินแล้วบัดนี้ย้านย้านแต่เขามายืนดาวแยะดาวแยนหม้องนี้แล้วนี่
ไงโอ้ยสาลึกปานนี้บ่มาดอก
อื้อ ดีดอกเขาเดียวกันว่าแต่ปลามันเปื่อยหัวอาหาร
ให้แกแล้วบ่จ้านี่
ฮะ ยัง ข่อยเอาไปพาอยู่มื้อนั้นบ่ทันแก่เนาะ
บ่แกนะ
บ่ตัวเขาก็ยังบ่ทันแก่เลย
ให้เกี่ยวยาบ่นี่
บ่มายามมันก็สิไปหน้าเป็นออก
ยามยัง
ฮะ
ยามยัง
ยัง
ให้ทีละปะ
พูดหยังนี่
ไปปะ
ปลานี่ปลา โอ้บ่มีปลามีแต่บักหอย ปลาบ่เข้ามีแต่บักหอยนิดหน่อย
เฮ้ยบ่คือตัวนี้กินเนาะจานเนาะขันมันเนาะ แม่นบ่
นี่แหละถ่ายถ่ายแต่หม้องนี้แหล้วนี่
บางทีเฮ็ดหยังปลูกผักบ่
ว่าสิปลูกของแล้วดันไปให้มันอันนี้ก่อนให้มันต่ำๆมันสูงที่ดินมันขี้ลายมันดินมันนี่เลย
ปีนี้เลยบ่ได้ปลูก
อย่ามันปลูกของบ่ขึ้นนี่ขอเอาฝุ่นมาใส่น้อยๆหนึ่ง
ปีนี้เลยบ่ได้ปลูกเลย
บ่ปีสองปี
หาเบิ่งปลาครับผมปลาจานโตด มันบ่โอ้หนู เดี๋ยวก็หลุดปากดอกครับ
โอ้ยไข่ไข่มัน จ่ายมันสิ
โอ้เขา ของตาโดนคือ <laughs> สม
มันสิอันนี้แต่ละสีฮอร์โมนก็
ห่วงไงเนาะ ตัวน้อยๆนึงแต่ห่วงไง
เขามันถือฝนห่ำละมันเวลามันผสมเกสรมันก็มันก็ยากนี่เนาะ เวลามันออกดอกตากดอกก็ได้
เจ้าใส่บ่ได้จานหันหน้าบ่
คุณเด้พุ่นของใหม่ผู้สั้นของซอเขาพุ่น
อ๋อ ปลามันขึ้นหรือมันลง
ป้าเดี๋ยวนี้มันยังอยู่ซื่อๆอยู่ป้าบ่ทันแล่นดอกบ่มี
แต่ว่าน้ำน้ำนี่สงสัยคนเขากักตึกปลาไว้ก็มีเนาะ
แม่นเขากำลัง
เขาพันปล่อยไหม
เขากำลังปล่อยลงมานี่ปล่อยมาหล่อ
ใครว่าเขาพันปล่อยไปไหน
ปล่อยมาหล่อป่า คนเขาก็เกมเขาคือกัน
เขาการเก็บเพื่อนวะ
บ่เป็นตาดอกถ้าบ่มีหม้องกัก
โอ้น้ำคุณแสดงว่าปลาบ้านหมดเลยนี่ ปลาเต็มกันไหนอยู่นี่
ป้ามันยังเล่นอยู่เนาะตอนข่อยนั่นตอนใส่ใส่ไว้มันนั่น มันข่อยเปิดดอยมันเขามันเขาปลา
โอ้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง
อืม ออกบ่ทันเบิดซุหูเขา
ทักทายกับตำบ้าวน้องมาได้ก่อนสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ครับผม
โอ้หลบ
โอ้ข่าวจานโตดลมครับผม
ลมเลยเชิงเลยจ้ะ
โอ้ใส่ตรงตัวนี้
ตรงหวะ
อันน้ำอะไรอยู่อาจารย์
ไหลเลยเนาะน้ำไหลอย่างนี้ เบิ่งมันเกือบขาดได้หม้องนี้ เบิ่งน้ำมันลงมาอีกเขากำลังเปลงมาใส่หมูลุงสมกำลังเปลง
ถึงมารอป้านะ
แม่นบ่รอก็รอได้ทั้งพุ่นแล้วทางนี้มันมาหนีมันก็ดักหนีมันก็อยู่นี่เนาะ อยู่นี่แล้วก็สิขึ้นไปไสเดี๋ยววะ ก็มีแต่ไปสาเฮาซั่นนะ
แมน
ว่าบักใหญ่ปานนี้เนาะ
สุดยอดเลยอาจารย์
แต่บ่ค่อยบ่ค่อยมีป่าดอกนี่ บ่ค่อยเอาแต่บ่ค่อยไหวจะไปให้เป็ดอยู่ทุ่งนาพุ่นซื่อๆอันเด่นอื้อบ่ค่อยคู่หนึงเนาะ ไปผู้เฒ่าให้เป็ดไป หอยเชอรี่
บ่มีปลาคอนะ
บ่มี ตอนนั้นตอนมันน้ำมันแห้งๆเขามันมีป่าพวกลูกปลาตะเพียนเขาไปปล่อยลงสระต้นนั้น
โอ้หอยลายตัวนี้เนาะ สุดเเราจะเท่าอยู่ทุ่งนาในน้ำมีมีหอย
น้ำไม่ปลานี่นะมีหอย
โอ้หอยแซวเลย
หอยเชอรี่ อ๋อมีแต่ปลาเค็งวะ ไปปล่อยลงสาใหญ่ต่ออีกสาใหญ่แต่ปลาหลายนะน้องปลาอ้าว
ลายบ่
รู้น่ะอาการมันขังไว้แลนอู้หลายมันนี่อยู่ปลาตะเพียนเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยนี่ลูกปลาตะเพียนนี่นี่แต่ว่าแม่นบ่
ลูกปะไน
ฮะ
ลูกปะไน
หาเว้า
โอ้ยไปอันนี้ไปอีซบ
บ่
นี่แล้วมัน
หลายตัวข่อยเอาไปปล่อยเอาตอนนั้น นี่มีหัวลูกปลากระแยงเห็นบ่นี่เนี่ย
พักยังหลายเนาะ
เนี่ยเห็นบ่นี่
โอ้
เสียงมันน่ะมันขึ้น มันไปมันไปมันเข้าสาเฮา มันบ่ย้านปลากระแยงตอดบ่
สุดยอดแล้วจานเลย
หลายลีได้ลูกปลากระแยงกับลูกปลาแม่นบ่แม่นลูกปลาอีโซบบ่
แมน
บ่
นี่แหละมันไปอีซบ
ผู้ใดผู้ใดเขาปล่อยมันจังมีลูกวะ
มันโอ้ยปลามันออกมาแต่สระพูน
อันนี้บ่ลุงสมบ่วะลุงสมมันปลาอีโซบอยู่ตัว แม่นบ่ เคยเมื่อวานนี้
ปลาตะเพียนบ่ค่อยมีลูกดอก
บ่ ข่อยก็ยังว่ามันแม่นบ่
แต่ว่าถ้าน้ำไหลไปสิมีลูก
ปลาตะเพียนนะ
แม่นถ้ามีน้ำไหลลูกไข่มันลอย
บ่ บ่ ข่อยก็ว่าปลาตะเพียนแล้ว
มันอาศัยว่าไข่ลอยแล้วมันเพาะบ่ได้
ว่าแต่ข่อยไปปล่อยมันใหญ่กว่านี้อยู่ได้แต่ข่อยไปปล่อย
โอ้หอยเต็มคูเนาะเอาไปซุปเป็ดบ่
แม่น
หอยเชอรี่ปีนี้บื้นบ่อยากดอก
หาไข่เป็ดอยู่พุ่นนะ
นี่แหละครับผมความสุขที่แท้จริงของไอ้ช่างโต๊ดเฮาครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีความสุขแล้ว เข้าไปบ้านก็มีแต่ความวุ่นวายเนาะจานเนาะ
แม่น
น่าเบื่อเว้าพื้นแต่กัน
เบื่อ มาอยู่ทุ่งนาดีกว่าอู้ลูกปลาขะแยงเลย
ไอ้
นี่ๆๆไปนี่มันสิลอยไปขึ้นอยู่นี่ให้มันขึ้นไปในน้ำ
โอ้ยเขาตัวนี้ลมปูหลับคาบเลยนี่แหละยามมันสิเสียหายก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
ลอยแล้ว โอ้ยเดี๋ยวปลาขะแยงหลาย
ฝนมา
โอ้ปลา
เทออกว่า
ยามนี้คือสิ
เหลือแต่หอยว่าเทออก
มันต้องไปอยู่ทางใต้แท้ล่ะ
เอาหอยไว้เทิงๆว่ะเอาหอย ออกใส่พื้นกันว่ะอาจารย์
มันบ่ค่อยหลายเด้
หลายอยู่ข้างล่างหลายโพดแล้วเนี่ย
สามารถไปอยู่พุ่นเดี๋ยวข้อยสิเอาไปเทลงสระ
เอาละครับพี่น้องพอกันคลิปต่อไปนะครับน้องเนาะความสุขที่แท้จริง
เทลงสระ
ของเฮา
เดี๋ยวไปเทลงสระ
นี่ครับยุคโควิดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาสินะครับผม
เปิดประเทศเปิดประเทศ
ปลอดภัยสบายกายเปิดประเทศมื้อนี้ครับผมโอ้มื้ออื่นมื้ออื่น
อื่น อื่น
มื้ออื่นรางวัลที่หนึ่งครับผม
ซื้อเอา ซื้อก็ซื้อเอา อย่าได้หลายนอนเบิดมื้อเบิดเว็นฝันเอา